สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปฏิทิน ปฏิทิน MITSUBISHI MITSUBISHI สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันสิบเก้า พิเศษ เราลองเอากล่องออกมา ออกมา ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนมกรา กุมภา ปฏิทิน สองพันสิบเก้า ปฏิทิน มารีวิวปฏิทิน มิชซูบิชิ ปฏิทินปีสิบเก้า ขอ ขอปฏิทินตัว นี่ปฏิทิน
วันนี้เราจะไปเล่นหัวนั้นกันไหม ใช่ไหมแม่?